ปริมเดอะเฟซ นางแบบดังฟาดบิกินี่ตัวบางสุดแซ่บ สาดซีนเซ็กซี่ฉ่ำ ทำแตงโมขึ้นราคาน่ากินสุดๆ งานนี้คนกดไลค์กดเลิฟหนักมาก ทำเอาต้องร้องกรี๊ดออกมาอีกแล้วหลังนางแบบชื่อดัง ปริมเดอะเฟซ โพสต์ภาพคู่แตงโมแต่ทำคนหลุดโฟกัสเนื่องจากฟาดบิกินี่ตัวบางโพสท่าสุดเป๊ะแถมยังใช้สายตาสุดมีเสน่ห์จ้องมองผ่านเลนส์กล้องแต่ทะลุทะลวงมาถึงหัวใจคนดูอย่างมากมาย ทำเอาหลายคนใจระทวยไปตามๆกัน และเข้ามาคอมเมนต์ไฟลุกท่วมไอจีอาทิ โว้ว แตงโมเซ็กซี่จุง สวยมาก แตงโมขึ้นราคาแน่ อยากกินแตงโม สวยมากค่ะ ตาแตก แซ่บไม่ไหว สวยเกินจริง เป็นต้น